สวัสดีครับพบกับช่องแพะแทะโฟม ผมไปเจอร้านร้านหนึ่งในอินเทอร์เน็ต จริงๆเคยไปกินร้านนี้แล้วก็คือร้านรสดีเด็ด เราเคยไปกินกันที่ตอนที่กินบุฟเฟ่ต์พอดีไปเห็นสินค้าใหม่ของเขาเมนูใหม่ของเขาน่าสนใจ มันเป็นเนื้อควาย ผมพูดถูกครับ ไม่ต้องตกใจมันคือเนื้อควาย เขาบอกว่าเป็นเนื้อควายที่เขาเลี้ยงไว้สำหรับที่เอามาใช้สำหรับเป็นเพื่อการทำอาหาร เป็นเนื้อควายไดเอทก็เป็นเมนูที่เขาถนัดก็คือเมนูสเต็กกับเมนูกะเพราอยู่ที่ร้านรสดีเด็ดสเต็กเฮาส์ไม่ใช่อยู่ที่รสดีเด็ดตรงที่เราเคยไปกินบุฟเฟ่ต์มันจะอยู่ใกล้ๆกัน แต่ตอนนี้บุฟเฟ่ต์ก็ไม่มีอะไรเลย ก็ซื้อกินที่บ้านอย่างเดียว เดี๋ยวเราก็จะไปกันดูว่ามีอะไรน่าสนใจค่อยซื้อกลับมากินกันที่บ้านไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านแล้ว แล้วก็พร้อมกับ นี่เมนูควายๆของเราก็จะมีกะเพราแล้วก็มีสเต็ก กะเพราจานนี้145 บาท โอ้ราคาใช้ได้นะ ราคาพอๆกับพวกกะเพราเนื้อร้านดังๆเลยนะ ส่วนสเต็กใช้ได้นะ ขีดละ100 กว่าบาท ตกโลเป็นพันเหมือนกันอันนี้ 3.9 ขีดเป็นริบอาย 624 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในมีอะไรบ้าง โอ้กะเพราอันนี้กะเพราข้าวมีไข่ดาวด้วยนี่ โอ้ แล้วก็เป็นสเต็ก เดี๋ยวผมไปหาจานมาดีกว่า เดี๋ยวผมกินสเต็กก่อนดีกว่า โอเค ปั๊บแล้วกูจะทำไงต่อเนี่ย ไม่เคยแดกสเต็กแพงๆกับเขาด้วย มันเป็นฟอยล์ โอเค เริ่มกินกันเลย มันก็ดูคล้ายเนื้อวัวเหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันรสชาติมันจะเป็นยังไง ดูจากหลายๆรีวิวเขาบอกคล้ายๆกับเนื้อวัวโอเคเดี๋ยวลองกินดูน้ำจิ้มเขาบอกว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้ผมก็เลยถามเขาว่าอันไหนเขานิยมกันผมก็เขาบอกว่าพริกไทยดำโอเคพริกไทยดำก็พริกไทยดำเดี๋ยวลองชิมกับน้ำจิ้มดูก่อน ผมว่ามันต้องเกลือว่ะผมจะลองเอาเกลือ ถ้าเป็นเนื้อวัวดีๆแค่จิ้มกับเกลือก็อร่อย ถ้าเป็นเนื้อควายดีๆจิ้มกับเกลือจะอร่อยไหมไม่รู้โหผมว่ามันผมสั่งเขามีเดียมแรนะอาจจะเป็นเพราะว่ามันนานกว่าจะถึงบ้านมันเลยสุกกว่าที่ผมคิดเอาไว้นิดหน่อย จะสั่งแรก็ไม่กล้ามันดูเขินๆไงไม่รู้กินเนื้อควายสดๆ เฮ้ยกินกับเกลือผมว่าก็เข้าท่าในติดใจตรงความสุกของมันอะแต่ก็อย่างว่าที่ผมบอกกินเนื้อควายสดๆผมก็ ยังทำใจไม่ได้ว่ะรสชาติมันจะคล้ายเนื้อวัวนะค่อนข้างคล้ายเลยแต่ความเหนียวอ่ะมันก็ อาจจะเหนียวกว่าเนื้อวัวนิดหน่อยมันจะได้เคี้ยวเยอะกว่า มีความสู้ฟัน ผมขอลองกินกับน้ำจิ้มแจ่วดูเขามีแจ่วมาให้ด้วย กินกับแจ่วอร่อยเฉยก็เคี้ยวเหนื่อยอยู่นะเอาไปเล่นไป <laughs> ฉ่ำๆเลยนะฉ่ำๆเลยเกลือเนี่ยผมว่าก็อร่อย แต่น้ำจิ้มพริกไทยดำผมเฉยๆนะ เนื้อควายที่เขาใช้อ่ะไม่ได้เป็นเนื้อควายเอาไปทำนาไงเขาก็เอาไว้ทำอาหารโดยตรงเลยอันนี้เป็นส่วนของลิปอายถ้าเทียบกับเนื้อวัวผมว่าผมกินเนื้อวัวผมอร่อยกว่านะอาจจะด้วยที่ว่ามันอยู่ในตรงเนี้ยความคิดเราอะว่ามันคือเนื้อควายอะภาพมันออกลอยมามันก็เลยรู้สึกแปลกๆอยู่แต่มันก็ถามว่าอร่อยไหมมันก็อร่อยแหละ พอโดนเกลือเข้าไปมันชูรสให้มันลอยขึ้นมาเลย โอเคก็สำหรับสเต็กเนื้อควายถ้าเทียบกับสเต็กเนื้อวัวผมว่าราคาถ้าเทียบกันเกรดที่โลละ1,000 กว่าบาทเหมือนกันนะผมว่าสเต็กเนื้อวัวเหมือนจะนุ่มกว่านิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเอาเป็นสเต็กเนื้อควายตัวเนี้ยไปเทียบกับสเต็กเนื้อวัวทั่วๆไปอ่ะก็ถือว่านุ่มอยู่ถ้าเทียบกับที่ราคาเท่ากันผมว่าผมแอบเอียงไปทางสเต็กเนื้อวัวนุ่มกว่า กลิ่นเนื้อควายกับกลิ่นเนื้อวัวผมยังแทบไม่เห็นความต่างนะกลิ่นนี้แทบไม่เห็นความต่างแต่ว่า texture ในการเคี้ยวอ่ะมันก็เคี้ยวแบบว่าเคี้ยวขาดมันจะไม่เหมือนเนื้อวัวตรงที่เนื้อวัวบางทีมันจะมีเอ็นที่เคี้ยวไม่ขาดมันเหนียวแต่มันเคี้ยวขาดอ่ะไม่รู้เข้าใจป่ะมันเหนียวนะแต่มันเคี้ยวขาดแต่ถือว่าผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ถ้ามีโอกาสก็น่าลองดูเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาใช้เนื้อควายที่เป็นเนื้ออะไรเนื้อควายไดเอทมันก็เลยทำให้ความเหนียวมันลดลงแล้วถ้าเป็นแบบว่าปกติเลยอาจจะเหนียวกว่านี้ก็ได้ซึ่งกระบวนการทำมันอาจจะทำให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นมามันถึงกิโลละเป็นพันได้ถ้ามีใครอยากจะลองก็ไปลองได้ที่ร้านรสดีเด็ดสเต็กเฮาส์ต่อไปยังไม่หมดผมซื้อกะเพรามาด้วยผัดกะเพราควาย นี่หุ้ยกลิ่นดีมากกลิ่นกะเพราวัดดีอ่ะ โอเคมาที่ผัดกะเพราเลยผัดกะเพรานะ เวลากินนะต้องเอาพริกน้ำปลานะ แล้วราดพริกไข่แดงก่อน กลิ่นหอมมากบอกเลยว่ากะเพราอร่อยแน่ ได้กลิ่นก็อร่อยแล้วอ่ะผมว่าคุ้มเมนูเนี้ย145 บาทมันพอๆกับพวกกะเพราจานละ70 บาทกะเพราเนื้อนะเนื้อวัวจานละ70 บาท2จานได้เลยอ่ะทั้งปริมาณข้าวแล้วปริมาณกะเพราถือว่าเยอะมาก เนื้อควายแปลกอย่างหนึ่ง พอมันสุกมากขึ้นมันเหนียวน้อยกว่าเนื้อวัวอันนี้ไม่เหนียว อร่อยอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นคุ้มอยู่คุ้มแนะนำตำได้สเต็กก็ดีนะแต่ว่าด้วยราคาผมว่าซื้อเนื้อวัวดีๆกินมันก็ได้ไงแต่พอเป็นกะเพราอ่ะมันได้เลยอ่ะถ้าได้กินร้อนๆที่ร้านผมว่ามันกะเพราเขาสวยร้อนๆนะเห็นบอกอีกไม่กี่วันเขาจะเปิดให้กินที่ร้านได้ละเดี๋ยวก็น่าจะเห็นช่องของเราได้ไปกินข้างนอกมากขึ้นอยากจะให้เราไปกินที่ไหนยังไงก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาหน่อยว่าอยากให้เราไปกินที่ไหนยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะกินตามแล้วก็ไปตามที่เพื่อนๆอยากให้เราไป เขาใช้พริกเม็ดเล็กแล้วก็ใช้พริกแห้งมันจะกลิ่นจะมันหอมอะทำให้กลิ่นกะเพรามันหอมขึ้นอันนี้รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกับเนื้อวัวนะตอนเป็นสเต็กรู้สึกต่างไม่เยอะพอเป็นกะเพรารู้สึกต่างเยอะหรือเป็นเพราะผมกินกะเพราเนื้อวัวบ่อยถ้าเป็นสเต็กผมอาจจะกินเป็นพวกตัวที่มีไขมันแทรกเยอะแล้วก็เป็นพวกสายพวกวากิวมันอาจจะนุ่มกว่ามั้งไม่ได้กินพวกริบอายของเนื้อวัวเท่าไหร่ด้วยแหละ
ชอบแบบไหนมากกว่า ระหว่างเนื้อวัวกับเนื้อควาย
ถ้าเทียบกันเนื้อวัวเนื้อควายผมว่าเนื้อวัวผมชอบเนื้อวัวมากกว่านะไม่ได้ตัดสินที่รสชาตินะมันอยู่ที่ความคิดพอเราคิดถึงเนื้อวัวเราคิดว่ามันคืออาหารแค่พูดว่าเนื้อวัวผมก็น้ำลายไหลแล้วมันอร่อยแต่พอพูดถึงเนื้อควายปุ๊บมันยังมีความคิดว่ามันไม่ใช่อาหารอยู่ เผ็ด อันนี้บอกเลยเผ็ดจริง อาจจะเพราะด้วยกลิ่นสาบมั้งเลยต้องทำให้มันเผ็ดเพื่อที่แบบว่าช่วยดับกลิ่นสาบแต่กินแป๊บเดียวรู้สึกได้แล้วเผ็ดมาก แต่ยังไม่เท่ากะเพราไอตัวเผ็ดมากของร้านเผ็ดมากอันนั้นเผ็ดกว่าเยอะเลย กินกันต่อ เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ใครที่ไม่กินเผ็ดอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่า อาจจะได้เป็นเนื้อควายอ่ะมันเลยจะต้องทำให้เผ็ดขนาดเนี้ยอร่อยนะ แต่ความเผ็ดนี้เอาเรื่องเลย ใครเป็นเหมือนผมบ้าง ไข่ดาวกินอันสุดท้าย อันนี้เหมือนใช้ไข่เป็ดนะดูจากสีแล้วน่าจะไข่เป็ด วิธีกินไข่ดาวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็เจาะแล้วราดกินเลยบางคนก็กินไปพร้อมกับข้าวแต่ผมกินทีหลังสุดอารมณ์เหมือนลูกชิ้นในก๋วยเตี๋ยวมั้งกะเพราไข่ดาวใครกินแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันดูว่าอยู่ทีมไหนทีมกินก่อนกินระหว่างทางกับกินหลังสุด อ่ะ เที่ยง ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ ใหม่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเมนูควายควายประกอบไปด้วยกะเพราควายกับสเต็กควายส่วนตัวผมก็ยังหลงไหลในเนื้อวัวมากกว่าแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาทำเนื้อควายมาได้นุ่มในระดับที่เคี้ยวได้ผม ตอนแรกคิดในภาพในหัวว่ามันจะต้องเหนียวก็น่าจะเหนียวกว่านี้แหละ มันจะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อควายที่ทางภาคเหนือ ก็อยากลองกินเหมือนกันเขาเอาเนื้อควายมาทำเป็นแบบว่าทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทำในแนวพวกมันจะมีพวกคล้ายๆอาหารอีสานนะก็อยากจะลองดูเหมือนกันว่ามันรสชาติเป็นยังไง แต่สำหรับเมนูกะเพราผมว่าโอเค ส่วนเมนูสเต็กคือถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับสเต็กเนื้อวัวราคาไม่แพงอ่ะมันก็อร่อยสู้ได้นะ แต่พอถ้ามองว่าเป็นกิโลละ1,200กิโลละ1,400 1,600อะไรอย่างเงี้ยผมยังมองว่าเนื้อวัวในราคา rate ใกล้ๆกันนะผมว่าน่าจะดีกว่า ก็แล้วแต่คนชอบ ส่วนเรื่องกลิ่นถามว่ามีไหมมีแต่อยู่ในระดับที่โอเครับได้ ก็ไม่ได้แรงมาก แต่มันมีความแตกต่างกับเนื้อวัวอยู่นิดหน่อย ถ้าเกิดไม่สังเกตก็อาจจะแยกไม่ออก เรื่องรสชาติผมว่ามันก็อยู่ที่กระบวนการทำด้วย แต่ถ้าอย่างสเต็กเนี่ยผมว่ามันก็อร่อยนะ มี texture ที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลย กินกับเกลืออร่อยดี ส่วนกะเพราอันนี้ถือว่าดีงามเลยแหละ ก็ฝากไว้แล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้จบกันแค่นี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กับช่องแพะแทโฟไป
ไปเร็ว